โอไฮโอก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาต่อกันเลยเนาะ ก็อันนี้ก็เป็น เพลงที่2นะครับผมก็มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มานะว่าพี่ เล่นเพลงจี่หอยหน่อยนะครับ โอเคนะเราก็จะไม่ให้เขารอนานนะ Let's go ลุยกันเลยดีกว่า ผมขอปรับเรื่องความยากแล้วก็ความไวลงนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ไวมากซึ่งผมกดไม่ทันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเงียบให้ฟังเพลงเช่นเคย
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจี่หอย
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเพิ่งเล่นลมเย็นๆได้พัดพาเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนาล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นละโตการมันเป็นโตมานกัดพวกเขาในนามันเป็นโตมานกัดพวกเขาในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหามาซอยกันปาบมากินหอยอัปปีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยจีแกล้มเรา ตะเว้นคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนล้ำกลอนฟอนแอลลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมายินบินมาเสิร์ฟที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแทนาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราคนยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกรามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย
จีหอยจีหอย เอ้าเซิร์ช
ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลาย ดอกซอนลำกลอนฟอนแอลลำใส่แค้น ดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอย มายินดินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียง ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมัน ก้อยซอยหอยจี ทั้งแสบทั้งมัน ก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราคงยินมาจักหน่อย ตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกรา มือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย
คุณจะไม่พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ และกิจกรรมความเคลื่อนไหวของ Grammy Gold ได้ก่อนใครที่ YouTube Channel GMM Grammy Gold Official กดเลย
ก็จบแล้วนะครับกับเพลงจี่หอยของผมก็ถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ทุกคน